วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
อืม
สอทอเลี้ยงนะครับ มีอะไรบ้างครับ
โอ้มีวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่ น้ำหวานน้ำเป๊ปซี่ก็ข้าวหมูกรอบข้าวหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ้านโนนงาม
เออ บ้านโนนงามนะครับ
นี่แม่ต้นพ่อค้ายเคยมากิน
อ๋อ
เป็นไงรับรองคุณภาพ
พ่อกับแม่มากินนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะลง YouTube นี่นะครับ ครับ ชิมเลยครับท่านสทรสชาติเป็นไงครับ
ครับผมชิมแซ่บ รสชาติ
ป๋าพริกนี่เผ็ดแห้งเลยมาเนี่ยแดงยิงเข่งเลย
ไม่พอดีฟังพอดี
อืม ทำนี้พอดีเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเพื่อน
ถ้วยนี้จากบาทครับ
วันนี้สี่สิบบาท
ถ้วยนี้สี่สิบบาทนะครับน้องวัวได้หลายเลยครับ ข้าวมันไก่อร่อยไหมครับไม่รู้ครับแต่หมดแล้วครับ เพิ่งทำคลิปหมดเลยครับโอ้ อันนี้นะครับรายการ รายละเอียด
พอ พอ
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาสี่สิบนะครับพิเศษ ห้าสิบนะข้าวเปล่าสิบบาทนะครับ
อ่ะอ่ะอืม
วันนี้เรามาบ้านโนนหันนะครับ ท่านสท
ไม่เอาเหรอ
พามากินนะครับ
เอานี่นะ
ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าเป็นยังไง ปรุงแล้วนะครับนิดหน่อย
คิดถึงไก่เลยอ่ะชอบมากเลย
อื ม รสชาติก็ กลางๆนะครับ แต่อร่อย คือแบบไม่ได้โดดไปทางไหนทางหนึ่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องปรุงนิดนึงครับถึงจะอร่อย แต่แนะนำมาสี่สิบบาทได้เยอะนะครับ มี เท้าไก่มีเลือดให้นะครับ มีข้างในครับมีน้ำไม่เรียบร้อยนะครับมีข้าวมันไก่ผมว่าทีเด็ดข้าวมันไก่เนี่ยแหละครับเพราะมันหมดแล้ว
อืมจริง ห่อกลับบ้านไปฝากลูกด้วย
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวมีห่อกลับบ้านไปฝากลูกนะครับขอบคุณที่รับชมครับช่องผัดไทยแม่ต้นนะครับเริ่มใหม่ครับช่องเก่าโดนแฮ็กไปเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายท่านสทบ๊ายบายครับ